น้องเยลลี่มีสองอันได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ย เวอร์อะอะไรกันครับเนี่ย
เอ๊ะขำอะไรอ่ะน้องเยลลี่เสียงหัวเราะแปลกๆ
ฉันขำที่แม้แต่พวกนายก็ยังดูฉันไม่ออกนะสิ
ฮะดูไม่ออกอะไรหรอ
เสียงนี้มันหรือว่า
นี่ฉันเอง
จะว่าหมวดชมพู่มาไงวะเนี่ย
หมวดชมพู่
หมวดชมพู่
หมวดชมพู่จริงๆด้วย มีหน้าถึงจัดการเจ้านั่นได้ทันเวลา
สุดยอดเลยครับ หมวดชมพู่
ไม่ต้องชมฉันมากหรอกนะ ถ้าไม่นับสารวัตรฝีมือการทำงานของฉันก็เหนือกว่าพวกนายอยู่แล้วล่ะจ้ะ
อะเออเออ
เอ๋ อะเออครับ
ครับ
ครับ ครับ
อะไรของเขาวะเนี่ย
แล้วแล้วน้องเยลลี่ตัวจริงอยู่ไหนครับเนี่ยหมวดชมพู่
อยู่นู่นจ้า
ฉันอยู่นี่นายนาว
เฮ้ยน้องเยลลี่ของพี่นาวนึกว่าหายไปไหนว่าแต่น้องเยลลี่สลับตัวกับหมวดชมพู่ตอนไหนเนี่ย
เมื่อกี้นี้เองหมวดมาสะกิดฉันตอนที่คุยเรื่องรายการ The Please กันน่ะ